ธีรวัตรสายสองธีรวัตรฮะ ธีรวัตรครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เชิญฮะ
คือผมสงสัยมานานแล้วนะครับอาจารย์อาจารย์พอจะรู้ว่าขันทีเนี่ยมีหน้าที่อะไรป่ะครับ
ขันทีก็เป็นผู้ชายที่เหมือนกับผู้หญิงอ่ะ
เป็นกระเทยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่กระเทยอะตัดออกเลย
ตัดออกเลยเหรอฮะ
ตัดออกทั้งพวง
ตัดออกเลยเหรอฮะ
ตัดออกทั้งพวงเลย
โอ้โห
เออ
แล้วแล้วเขามีหน้าที่อะไรอะครับสำหรับซูสีไทเฮาอะไรเนี่ยผมอ่านแล้วผมก็งง
ก็มีหน้าที่ก็ก็ ก็มีหน้าที่ก็รับใช้ใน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 ราชสำนักจีนน่ะ ก็ทำทุกอย่างอ่ะทำทุกอย่างเหมือนก็เป็นคนใช้ตอนนี้เขาว่าเขาไม่ต้องเขาเขาแบ่งไงเขตไม่ให้มีผู้ชายเข้าไปไงงั้นผู้ที่จะไปอยู่ในนั้นก็ก็ต้องก็ต้องทำการตัดอวัยวะเพศทิ้งเลย
เพราะว่าจะได้ไม่ได้ไปยุ่งกับ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีหม่อมห้ามสนมนางในอยู่ข้างในไงในในใน
ทางผู้หญิงเหรอฮะ โอ้โห
ในพระราชวังต้องห้ามมีฮ่องเต้คนเดียวที่เป็นผู้ชาย
โอ้โห
เออก็ไปดูหนังกันแล้วกันไม่ต้องโอ้โหนะโอเคนะ
ครับ
ขอบพระคุณ มีจดหมายจะขออนุญาตอ่านก่อนเมื่อวานนี้คุณผู้ฟังที่ส่งซีดีของคณะ The Platters แล้วก็ที่เป็นเพลงรวมฮิตมาให้ผมได้รับนะฮะขอบพระคุณมากนะฮะยังกำลังเพิ่งจะเปิดฟัง มีจดหมายจากคุณกวีคุณกวีบอกเรียนคุณวีระที่นับถือ พร้อมด้วยจดหมายฉบับนี้ผมได้แนบซองมาเพื่อส่งกลับซีดีของคุณเล็กชุด Peter Barkers ที่เป็นรางวัลในการตอบคำถามเพลงชื่อ Hawaii Five-O เมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งบรรเลงโดยเพลงโดยวง The Venture ในบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เป็นแผ่นซีดีที่ตามหามานานครับจริงฮะแผ่นนี้หามานานจริงๆครับและเพิ่งจะสมหวังในการโทรเข้ามาเพื่อตอบปัญหาลองโทรมาหลายครั้งในการขอรับตั๋วชมภาพยนตร์แต่ยนต์แต่โชคไม่อำนวย ผมเป็นแฟนรายการคุณวีระมานานพอดูแต่เป็นแฟนแบบไม่เต็มเต็งเอ้ยไม่ใช่ไม่เต็มตัวคือถ้าว่างจากงานประจำหรือว่าระหว่างอยู่ในรถก็จะเปิดฟังรายการในรถหรือหรือ หรือวิทยุที่ทำงานเท่าที่โอกาสจำนวยนะถูกแล้วฮะคือทำเท่าที่โอกาสจำนวยดีแล้วฮะ ผมมีคำถามที่อยากให้คุณได้ช่วยอ่านออกอากาศเกี่ยวกับการขับขี่รถยนต์ในบ่าวดังนี้คือ หนึ่ง ทำไมรถยนต์ที่ขับขี่โดยคนบางประเภทที่ชอบและต้องเปิดไฟหน้าไฟเล็กนะฮะอีกสองดวงต่างหากจากไฟหน้าใหญ่สองดวงปกติไฟหน้าเล็กสองดวงที่เพิ่มมานั้นผู้ผลิตติดตั้งเป็นไฟตัดหมอกเพื่อไว้ใช้เปิดในกรณีทัศนวิสัยไม่ดีอันเกิดจากความทึบของหมอกซึ่งเป็นอันตรายต่อการขับขี่ และผู้ผลิตส่วนใหญ่ก็จะมีสติ๊กเกอร์ดำ สติ๊กเกอร์คำเตือนติดไว้ที่สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าคู่นี้ว่าให้ใช้ในกรณีเกิดหมอกเท่านั้น รถของผมก็มีครับแต่แทบไม่ได้ใช้ของผมก็มีครับแต่ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน เลยสงสัยว่าบรรดานักขับรถที่ชอบและต้องเปิดไฟสองดวงนี้เขาเปิดเพื่อส่องหาหาบรรพบุรุษของเขาหรือถูกต้องแล้วฮะ คือเปิดเพื่อสอบหาสอบหาบรรพบุรุษหนึ่งเอ่อเปิดเพื่อดูเส้นทางไปสู่ยมโลกอีกหนึ่งนะฮะ ปัญหาคือแสงมันแยงตาเวลาวิ่งสวนถูกต้องครับ อันนี้มันคล้ายๆว่าเป็นการเบียดเบียนคนอื่นเวลาขับรถแล้วถ้ามันมาแล้วถ้ามันขับมาจ่อท้ายของเราก็จะรู้สึกว่ามันแยงตา เมื่อวานนี้มีผู้ถามมาว่าเครื่องตรวจวัดแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนั้นใช้เครื่องมืออะไรตรวจวัดคำตอบก็คือ vibrator meter หรือเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนนั่นเอง